สวัสดีจ้าสาว คลิปนี้ก็ดึกแล้วเดะนี่ แต่ว่าก็อยากกินแนวแซ่บแซ่บเนาะจ้ะ เฮ็ดหยังแซ่บแซ่บว่าติ บักหุ่งล่ะจ้ะ ตำบักหุ่งนี่เราก็จะตำกินเองเนาะจ้ะเนาะ หน่วยนี่เราซื้อมาสามสิบบาทเดะสาว แต่ว่าคันไปซื้อเขานี่ก็สิได้แค่ครกเดียวถุงเดียวกินเทื่อเดียวนั่นล่ะจ้า นี่เราก็มาฝานเปลือกออก โอ๊ะ ปอกเปลือกออก แล้วก็ยำยำยำ สับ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 ให้มันเป็นเส้นเนาะจ้ะเนาะ มักเส้นน้อยเส้นใหญ่เส้นยาวเส้นจั่งใดก็สับเอา เราก็สับสับ ทำเองสับเองแล้วก็ตำเองจ้า นี่การตำของเราก็สิตำบักพริกให้มันแหลกก่อนเดะ แล้วก็ใส่เส้นบักหุ่งลงไปจ้า ใส่เส้นบักหุ่งลงไปแล้วเราก็สิฝานบักเขือเทศลงไปนำ เราก็สิตำตำตำให้มันเข้ากันก่อนเนาะ ตำให้มันอ่อนก่อนเดะ เราจั่งปรุง นี่ พอมันเริ่มอ่อนแล้วเราก็ใส่บักนาวลงไป แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงปลาร้าผงนัวนั่นล่ะจ้ะ นางเอกของเรา บัดนี้เราก็ปรุงต่อไป เราก็ยั่วยั่วยั่วจักหลายบาทอยู่บ่แม่นสามสี่บาทดอก ก็มานั่งกินเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้นอนว่าสินอนดึกดึกตื่นสายสายบ่แม่นจ้า นี่พวกนี้ละเด็กน้อยพวกนี้ ตื่นอยากมาหยอกกันแต่เช้าเช้าพี้พี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งติล่ะสาว ตื่นขึ้นมาก็หยอกกัน เอาสนั่น หลังจากเพิ่นหยอกกันแล้วเราก็เลยไปหุงข้าวเนาะจ้ะเนาะ หุงข้าวไว้ ตักข้าวมาเราก็ล้างเดะ ข้าวนี่ก็เป็นข้าวแม่เราเฮ็ดจ้า แล้วก็ได้ผักคะน้าออกมา มาล้างผักคะน้าต่อ เมนูวันนี้ก็คือ แทนแทนก็คือผัดกะเพราปลาหมึกจ้า โอ๊ะ บ่แม่น คะน้าปลาหมึก นี่ล่ะ คะน้านี่เราก็สิเอาก้านแก่มันออกก่อนเนาะ เราก็ปอกปอกปอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นจ้ะ ปลาหมึกนี่เราก็หั่นไว้โดนแล้ว เราก็มาผัดผัดผัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่ว่าปลาหมึกนี่เราคนขี้งก เราสิใส่ทีหลัง เราผัดผักให้มันสุกก่อน สูตรไผสูตรมันจ้า มื้อใดอารมณ์ดีก็สิลวกผักคะน้าก่อน นี่ล่ะ เราก็ผัดผัดผัดให้มันยุบยุบจักหน่อย จั่งใส่ตอนปลาหมึกลงไปเนาะจ้ะเนาะ นี่ ปรุงปรุงปรุงแล้วปึ๊บ ก็ใส่ซอสหอยคือเก่านั่นล่ะจ้ะ ปึ๊บ ใส่ปลาหมึกลงไป แล้วก็ผัดผัดผัดปลาหมึก ไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้ะเนาะ พอปลาหมึกสุกแล้วบาดนี้เราก็มาล้างถ้วยต่อเดะจ้ะ ถ้วยก็แช่ไว้หลายมื้อแล้วจ้า บ่แม่นมื้อเดียวดอก แต่ว่าค่อยค่อยล้าง ด้วยความว่าล้างดู๋มันเปลืองน้ำยาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก เรากดสองปั๊มก็พอละเดะ น้ำยาไอ้ล้างจานของ Fresh and Fin นั่นเด้อจ้าเด้อ ฟองหลายหลาย แต่ว่าก็ด้วยความขี้งกของเรานั่นล่ะ ขวดเจลแอลกอฮอล์มีทุกบ้านเนาะ ช่วงโควิด เราก็เลยเอาขวดเจลแอลกอฮอล์มาล้างไว้ ใส่ซันไลต์เดะ กดปั๊มสองปั๊มนี่ เบิ่งติล่ะล้างถ้วยบักหลายหนึ่งจ้ะ เอาตัดมาเว้าเรื่องเก่า บ่แม่นโฆษณาน้ำยา เราก็ล้างถ้วยนี่ ล้างถ้วยแล้วมื้อนี้อารมณ์ดี ล้างถ้วยหลายหลาย ล้างถ้วยแล้วก็ไปเฮ็ดงานได้จ้า นี่ใส่กะต่าน้อยห่อข้าวเรา กับซุปเปอร์คัพส้มเรานี่ล่ะจ้า